สังสารวัตรวังวนแห่งพบทุกๆชีวิตต่างต้องเวียนว่ายตายเกิดวอกทอยู่ในวังวนแห่งนี้อย่างไม่อาจปฏิเสธได้สัตว์ใดที่ทำกรรมชั่วจิตใจหมองมัวด้วยบาปอักษรยอมส่งผลให้บังเกิดในทุกติไม่อภัยภูมิสี่อาที นวรบภูมิคุ้มต่างๆที่สุดสสยดเสียดรารอรุนแรงเจ็บปวดทร นรกขุมที่ห้าโทษของนำ้ำเมาในมหานรกขุมที่ห้าตอนที่สาม มหานรกพบภูมิแห่งกว่ามมืดทุกสรรพสิ่งล้วนแต่เป็นสีดำมีแต่เพียงนายเนริีบาลเท่านั้นที่สามารถมองเห็นสัตว์นรกได้ด้วยอำนาจแห่งกรรมเหตุการณ์ที่จะได้รับชมต่อจากนี้ได้มีการปรับระดับกว่ามมืดในส่วนของมหานรกให้ลดน้อยลง พร้อมทั้งได้เพิ่มสีสันในบางส่วนอาทิดวงตาและฟันของนายในรยาบาลเพื่อให้อยู่ในระดับที่ดวงตาของมนุษย์พุทุชนทั่วไปสามารถแยกแยะมองเห็นได้ ไม่ว่าจะขายน้ำเมาประเภทใดและไม่ว่าจะค้าขายกับผู้ใดชายหรือหญิงเด็กหรือผู้ใหญ่หรือจะเป็นใครก็ตามแต่ทว่าเมื่อเวลาสู่ปรโลกมาถึงผู้ขายทั้งหลายก็ต่างจะได้รับวิบากกรรมในบ่อพักน้ำกรดสีดำรอน เช็คเช่นกันสัตว์นรกอดีตผู้ค้าคายน้ำเมาทั้งหลายเมื่อตายลงสู่มหานรกขุมห้าจะอยู่ในสภาพที่แออัดยัดเยียดต้องเบียดเสียรทรมานอยู่ในบอ่อพักน้ำกรดสีดำร้อนที่ตัวเองและเหล่าอดีตผู้ขายทั้งหลาย อาเจียนออกมาสำหรับต้มทรมานตนเองและใช้สำหรับน้ำไปครอกสันนรกที่อยู่ร,บรบบอบๆบ่อพักซึ่งล้วนแต่เป็นอดีตผู้ดื่มทั้งสิน้นบอ่อพักดังกล่าวจะมีอยู่ด้วยกันหลายขนาดตามอำนาจแห่งวิบากกรรม ที่แต่ละตนได้กระทำมามีทั้งบ่อขนาดเล็กที่ใช้สำหรับลงทันเพียงแค่รายเดียวและมีทั้งบ่อรูที่มีขนาดใหญ่ซึ่งจะใหญ่โตมากขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับบางบ่อสามารถจุอดีตผู้ขายน้ำเมาได้มากถึงสิบคนบางบ่อสามารถจุได้ถึงร้อยคน บางบอกสามารถจุได้ถึงพันคนหรือกระทั่งหมื่นคนยิ่งถ้าหากเข้าใกล้แหล่งต้นน้ำมากขึ้นเท่าใดความสลับซับซ้อนของพวกเขาก็จะยิงเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นอีกข้างบ่อพักก็จะมีขนาที่ใหญ่โตเพิ่มขึ้นตามสูงกระทั่งสามารถจุได้ถึงแสนคน หรือจุได้มากถึงล้านคนเลยทีเดียวซึ่งกวามหนาดของความทุกข์ทรมานและความยาวนานก็จะยิ่งทับทวีเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองสัตว์รกที่พยายามดิ้นรนลบหนีขึ้นมาก็จะถูกหอกทิมนแทงให้กลับจมลงไปของ คนทุกทรมานเวียนตายเวียนเกิดอยู่เช่นนี้นับครั้งไม่ถ้วนสัตว์นรกทลายในมหานรกจะได้รับทุกทรมานแสนสาหัสตลอดเวลาไม่มีเวลาว่างแม้ว่าสภาพร่างกายจะถูกทำลายทนอายว,วะน้อยใหญ่ ได้แยกสลายออกจากกันแต่ความรู้สึกจเจ็บปวดทรมานก็จะดำรงอยู่ปานนึงว่าอาว,วัยวะเหล่านั้นยังคงติดอยู่กับเราและถึงแม้สัตว์นรกจะได้รับความทุกข์ทรมานเพียมแต่ความรู้สึกทลายก็จะไม่ได้ดับวูบไปดังเช่นมนุษย์ที่มิอาจผลรองรับพิษบาดแผล ชาาว่าสัตว์นรกจะถูกกำบีบคันให้รับรู้ถึงความเจ็บปวดทรมานอย่างอุกฤษนี้ตลอดเวลานะ วบจนกระทั่งเอาไวว่าทุกๆส่วนของร่างกายได้ถูกทำลายและสลายตัวไปไหนที่สุด